สบายดีไอ้น้องทุกคนเนาะ อ่ามื้อนี้จะมาแนะนำ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เด้อมาใหม่ นี่เด้อเนาะ ร้าน บี เอ็ม เฮาเนาะ สภาพตัวนี้ถือว่าธรรมดาเด้อบ่งามปานใด ธรรมดา เดี๋ยวจะลองเปิดให้ฟังเด้อ เอ่อ เปิดเป็นอันน่ะ อกหักบ่ตายดอกซะ มาลองเอาเลยเนาะไผอยู่ไกลเนาะ ตัวนี้จะว่าตำหนิอยู่นี่เนาะ ตำหนิอยู่นี่น้อยนึง อันนี้จะเป็นเสียง จังหวะที่แต่งมาแล้วเด้อ อกหัก บ่มีแตกบนใดเลย มีแต่ว่ามันเก่าหน่อยนึงตัวนี้นะ สภาพธรรมดา มีสองเครื่อง สนใจสอบถามเลยเนาะ ราคาตัวลุ่มแม่นอันน่ะเจ็ดล้านเจ็ดแสนกีบเนาะ ตัวเทิงนี้นะแม่นแปดล้านเนาะ อันน้องไอ้น้องใดสนใจตัวใดอยากให้ รีวิวเพิ่มหรือว่า ลองเพิ่มก็ ติดต่อมาทางเว็บไซต์เด้อ นี่เลย เดี๋ยวเราจะ อัดวิดีโอหรือว่าโทรวิดีโอคอลมาเบิ่งได้เนาะ มาเบิ่งเพิ่มได้ เดี๋ยวเราจะแนะนำเพิ่มให้อีก เพราะว่าอยู่นี่มันอัดหลายมันจะ เอาขึ้นเป็นวิดีโออยู่ Facebook อัปโหลดช้าเนาะ อัดเอาประมาณสองนาทีสามนาที อ่าขอปิดคลิปเท่านี้เนาะ ขอบใจ